สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ลุงอิดจะมา ถ่ายคลิป ให้ FC และเพื่อนๆได้ดูว่า ลุงอิด สะสม พระสมเด็จนะครับ ไว้นะฮะ ทั้งหมด 12 องค์นะครับ จะมีอยู่หลายพิมพ์อยู่นะครับ จะมีพิมพ์ ใหญ่วัดระฆังนะครับ พิมพ์เกศชัยโยอะไรประมาณนั้นนะ คือพูดง่ายๆก็เหมือนกับ2พิมพ์นะครับ แต่ว่า ลุงอิดก็ไม่ได้จะ รู้ อะไรข้อมูลอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่จะมานำเสนอให้ เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่า ลุงอิดได้สะสม พระสมเด็จวัดระฆังตั้งแต่ สมัยนานมาแล้วนะครับหลายคุณปู่คุณย่าอะไรประมาณนั้นนะครับ จนทั้งพระอาจจะเป็นพระใหม่ๆก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นพระ แท้ไม่แท้อะไรยังไงก็ลองมาติดตามดูกันนะครับ ครับ เรามาดู3องค์แรกนะครับ ทั้ง3องค์แรกนี้เป็น พระสมเด็จวัดระฆังเหมือนกัน แต่ว่า มีความพิเศษหน่อยหนึ่งก็ตรงที่ได้รับใบประกาศนะครับ ผ่านการ ประกวด นะฮะ รับ ใบประกาศรางวัลชนะเลิศลำดับที่1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละองค์นะครับ แกะนะฮะ เขาจะใส่กล่องมาให้อย่างดีนะครับ แกะนะครับ จริงๆแล้ว เซียนพระต่างๆ เวลาเขา จับต้องพระนี่เขาแทบจะไม่ให้โดนตัวพระนะครับ เขาบอกว่า มันจะทำให้ เกิดกับปฏิกิริยาอะไรต่างๆ กับเหงื่อกับอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับองค์แรกนะครับ ได้รับรางวัลที่1นะฮะ จริงๆลุงเอียดเองก็ไม่ ทราบนะครับว่าจะเป็นพระแท้หรือไม่แท้ยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าลุงอิด ดูแล้วชอบนะครับ ชอบองค์ไหนก็ นะครับ สะสมไว้นะครับ นี่องค์ที่1นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นี่นะฮะ เซียนพระก็จะดูหลายอาจจะดู มันอาจจะดูมีตำหนิมีอะไรต่างๆตัวที่ดูอะไรต่างๆนะครับ แต่ลุงอิดดูว่า เนื้อมันนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นเนื้อหยาบๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะฮะ ยิ่งถ้าด้านหลังมีรอยเขาเรียกว่ารอยนิ้วมือกดลงไปนี่ยิ่งดีนะครับแต่นี้ไม่ทราบว่ามีไหม นะครับ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยฮะส่วนผสมของเขา แต่ลุงอิดจะดูว่า สวยนะชอบอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ เก็บสะสมไว้นะครับ นะ ดู ถ้า เซียนพระก็จะดูมวลสารดู อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ลุงอิดดูแล้วชอบก็อ่ะนะครับ ไม่ว่ากันอันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะครับ ทั้งหมด12องค์ ดูองค์ที่สองนะครับ จริงๆแล้วเซียนพระนี่เขาแทบจะ ไม่อยากให้แกะเลยนะครับ แต่ว่าเรา จะได้นำมา ให้ เพื่อนๆ FC ได้ดูกันนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ ดูแล้วนี่ลุงอิด นะครับชอบนะครับ หากว่าดูด้านข้างดูอะไรนะครับ นี่ฮะ นะครับดูด้านหลังก็นะฮะ นะครับ ก็ องค์นี้ก็สวยนะครับสวยนะครับ นะฮะ ไม่บินไม่แตกอะไรนะครับ ให้ว่าสวยว่างั้นเถอะนะฮะลุงอิดก็ชอบนะครับ องค์นี้นะครับ มาดูองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สาม ก็รางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งเช่นกันนะครับ คนชอบสะสมนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ดูจาก ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ นี่เป็นริ้วรอยของ มันจะมีมวลสารต่างๆนะครับ มวลสารหลายๆอย่างนะครับที่ เวลา เขาจะจัดทำนะครับ แล้วก็กดลงไปในพิมพ์นะฮะ สมัยแต่ก่อนก็จะมีกระบวนการที่อาจจะ ไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ สามองค์นี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่าทั้งสามองค์นี้นะครับ ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับจากการ ประกวดและได้รับใบประกาศนียบัตรมานะครับ แต่ลุงอิดจะชอบองค์นี้นะครับมาก ดูแล้ว มีความ ตามภาษาลุงอิดนะเขาเรียกว่ามีความขลังมีความ เป็นพระสมเด็จนะครับ รองลงมาก็องค์ที่สองนี่ นะครับ อันนี้คือ สามองค์แรกที่ได้รับ รางวัลนะครับ มีใบประกาศนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู อีก สององค์นะครับ อีกสามองค์ก็แล้วกันนะครับ ดูทีละสามองค์นะครับ ทั้งหมดสี่ชุด นะฮะนี่คือองค์ สามองค์ที่จะดู ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สององค์ที่สำคัญนี่เก็บไว้นะครับ ก่อน มาดูองค์นี้นะครับองค์นี้ นะครับ นี่ฮะ องค์นี้นี่ ลุงอิดชอบมากเลยครับ พอดูแล้วเหมือนมีความขลังในตัวนะครับ เนี่ยนี่รอยอัดเข้าไป ในพิมพ์นะครับนี่ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าแท้ไหม นะครับ ลุงอิดดูว่าชอบก็ โอเคเลยนะครับอันนี้ นะครับ ทีนี้มาดูสององค์นี้นะครับองค์นี้ สององค์นี้นะครับ เอาองค์นี้ก่อน ปู่เก็บไว้ให้นานแล้วนะครับองค์นี้นะฮะ ชอบมากเลยนะครับ นะฮะ นานแล้วนะครับ ผมชอบองค์นี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ถามว่า อะไรยังไงก็คือด้วยความชอบนะครับนี่ครับ พระสมเด็จ นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ของวัดระฆังนะ ส่วนองค์นี้นะครับ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเป็นหนึ่งใน เบญจภาคีนะครับ องค์นี้สวยจริงๆนะครับสวยนะครับ สวยมากนะครับ หนึ่งในเบญจภาคีที่ ลุงอิดได้สะสมไว้นะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง6องค์เนี้ยนะครับ เป็น นี่ฮะ ที่นำเสนอมาเนี่ย เป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์ ใหญ่ของวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวจะดูอีก6องค์ สุดท้ายนะครับ ครับ มาดูอีก ลำดับถัดมาอีก3องค์นะครับ ดูไปทีละองค์ องค์นี้ลุงอิดนะครับได้มานานแล้วตั้งแต่อายุประมาณ น่าจะ30 ปี 30 ปีเศษๆนะครับตอนนั้นนะฮะ ด้านหน้าเป็น พระสมเด็จนะครับด้านหลังจะเป็น หลวงพ่อเปิ่นนะครับขี่เสือนะครับตรงนี้เพื่อน ให้มานะครับเพื่อน ตอนเข้ามาทำงานในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด นครราชสีมาแรกๆนะครับ น่าจะ ปี ประมาณ41 42อะไรประมาณนั้นนะครับ แถวๆนั้น40 39 40อะไรแถวนั้นนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ต่อไปองค์ต่อมานะครับ จะเป็นสมเด็จ อันนี้100 ปีสมเด็จวัดระฆังว่างั้นนะครับ เดี๋ยวต้อง แต่ว่านี้เนี่ย ลุงอิดได้มา นี่ฮะ ที่ระลึกงานผ้าป่านะครับ คือ แม่บ้านนะครับภรรยาผมได้มานะครับ ก็เก็บสะสมไว้นะครับ ตอนทำผ้าป่าที่โรงเรียนนะครับ นะฮะก็เป็นอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับใหม่ นะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ เช่นกันครับนี่ อันนี้เป็น ที่ระลึกจาก ที่สุรินทร์เรานะครับ สมเด็จเช่นกันนะครับ ก็ ดูแล้วก็ นะฮะ ก็สวยงามนะครับ ก็สะสมไว้นะครับ ครับจะเห็นว่า ใน องค์ที่789นี่ก็ เป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดู3องค์สุดท้ายนะครับเป็นพิมพ์ เกศชัยโยนะฮะ นะครับ ลองดูกันครับ นี่นะครับ ลุงอิดก็เห็นก็ชอบก็สะสมเอาไว้นะครับ เกศชัยโย เป็นชั้นเยอะๆนะครับ ลุงอิดก็ดูไม่เป็นนะครับเพียงแต่ว่า อันไหนเรียกว่าอะไรพิมพ์อะไรก็พอจะ จำแนกได้บ้างนะครับ นักสะสมนะครับ และสององค์นี้ก็ นะครับ เช่นกันนะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะฮะ ที่ไปที่มาก็ รู้สึกว่า ได้มาจากจันทบุรีหรือเปล่านะครับสององค์นี้นะครับ ครับจะเห็นได้ว่า สมเด็จที่ลุงอิด เก็บสะสมนะครับ ก็มีสองพิมพ์ ทั้งพิมพ์ ใหญ่วัดระฆังแล้วก็ พิมพ์ เกียรติชัยโยนะครับแต่ว่าที่ลุงอิด ชอบมากนะครับ ก็จะมีนี่องค์ที่อีกองค์หนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ โฟกัสให้แล้ว นะครับ ดูเนื้อมวลสารดูอะไรแล้วนะครับ แต่การอัดด้านหลังนี่ลุงอิดไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นรอยอย่างนี้นะฮะ ครับ แต่องค์ที่ มีคุณค่ามากนะครับ คือองค์นี้นะครับ คุณค่าทางใจของลุงอิดนะ ปู่เก็บไว้ให้นะครับ พ่อของลุงอิดเองนะครับ จริงๆแล้ว ปู่นี่ท่านมีหลายองค์นะครับ ผมก็ได้มาหลายองค์อยู่เหมือนกันตอนท่านเสียนะครับแต่ว่าอีกหลายองค์ก็ พี่ชาย ขอไปนะครับพี่ชายนำไป องค์นี้ นะครับ ก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปู่ เก็บไว้นะครับไว้ให้ผมก็เลยไปเลี่ยมกรอบ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ องค์ที่ ลุงอิด นำไปเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ นะฮะ นะครับ แต่แล้วก็ สามองค์นี้ฮะ ที่ลุงอิด รู้สึกว่า อาจจะชอบนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า ได้รับ การันตีนะครับจากการไปประกวด พระนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งทั้งสามองค์นะครับ มีใบประกาศติดมาด้วยนะครับ ใบประกาศติดมาด้วย นะครับ ครับยังไงก็ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง บ้านสวนลุงอิดนะครับจะได้นำ สาระดีๆการสะสมพระ และอะไรอื่นๆนี่มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ สำหรับพระพุทธคุณของท่านก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่ลุงอิดเคยเล่าให้ฟังว่าแคล้วคลาดจาก พยันตรายต่างๆถึง 6-7 ครั้งนะครับ ก็ ถ้าหากว่าไม่มีพระ หรือหลวงพ่อที่เรายึดเหนี่ยวอยู่ ไม่รู้ว่าชีวิตยังจะมีรอดอยู่มาจนถึงทุกวันนี้หรือไม่นะครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ